สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะพามาดู 2 ทีม feature ที่จะมาในวันจันทร์นี้นะครับผม ก็จะมี บาเยิร์นมิวนิกแล้วก็เลเวอร์คูเซ่นนะผม แต่มีภาพหลุดออกมาว่า มันเป็นภาพหลุดนะ อาจจะเป็นของอาทิตย์ถัดไปของแล้วก็อาทิตย์ถัดไปเรื่อยๆนะผม แต่อาทิตย์นี้มาแค่2นะฮะ จากเว็บของโคนามิเว็บหลักนะผม จากเว็บหลักของโคนามิประกาศมาแล้วนะครับว่า มาแค่2ทีมนะครับผม ส่วนลิเวอร์พูลอะไรอย่างเงี้ยนะ ลิเวอร์พูลอะไรวะ มีทีมไหนวะ ลิเวอร์พูลจำได้คือลิเวอร์พูลแล้วก็อะไรอ่ะสเปอร์ใช่ป่ะ อาร์เซนอลอีกทีมหนึ่งจำไม่ได้ทีมอะไรวะนะผมอันนั้นคือไม่ได้มาอาทิตย์นี้นะอาทิตย์นี้มาแค่2ก็คือบาเยิร์นแล้วก็เลเวอร์คูเซ่นนะครับผมมาเรามาดูของบาเยิร์นมิวนิกกันก่อนนะผมคนแรกเลยก็คือ นอยเออร์ครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่93นะฮะ ตำแหน่งผู้รักษาประตูเวลตันอยู่ที่95นะผม คนนี้นะฮะ เทียโก้ครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่93นะฮะ ตำแหน่งกองกลางเวลตันอยู่ที่96นะครับผม คนนี้โดดเด่นเลยก็คือการครองบอล เลี้ยงบอลส่งบอลนะครับผมคนนี้สุดจัดวะ <laughs> สุดจังวะนะผม นะสุดเรื่องครองบอลนะฮะส่งบอลโอ้โหส่งสั้น99นะผมคนนี้ฮะ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับผมตัวที่108แล้วมั้ง <laughs> นะโอเคแต่ผมก็มีตัวเดียวนะตัวเนี้ย จริง นะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่93วิลตันอยู่ที่97ตำแหน่งกองหน้านะผม โดดเด่นเลยคือการจบสกอร์ตัดบอลส่งบอลมีความเร็วนิดหน่อยครับผมโอเคจบสกอร์95ครับผมคนนี้ฮะเกมรุก97จบสกอร์95 ball control 95นะฮะ คนนี้โอเค คิมมิกครับผมตำแหน่ง DMF นะครับผมเวอร์ชันนี้ตำแหน่ง DMF นะฮะ ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่92เวอร์ตันอยู่ที่97นะครับผม โดดเด่นเลยคือการส่งบอล ครองบอลมีความเร็วตัดบอลได้นะครับผม ก็ รวมๆแล้วกลางๆครับผม แดงๆก็คือ stamina โหดมาก98นะฮะ โอเค โทมัสมุลเลอร์ครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่91บอลดำตำแหน่งหน้าต่ำนะฮะ เวลตันอยู่ที่94เกมรุก99เลยครับผม <laughs> การทำเกมรุกเนี่ย99เลยนะฮะ โหดจัดนะผม stamina 99โอ้โหเอาดิ เอาละครับผมโทมัสมุลเลอร์ฮะ เดวิดอาราบาครับผมนะ อาราบานะครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่91บอลดำตำแหน่งแบ็กซ้ายครับผม ตัวตันอยู่ที่96คนนี้ก็อยากได้นะผม คนนี้คือดีคือเปิดบอล95นะฮะ นะผมเปิดบอล95คือดีนะ คนนี้นะผมค่าพลังโดดเด่นเลยคือการครองบอลส่งบอลแล้วก็มีความเร็วนะฮะ speed ก็ได้นะ speed 94นะผมไปถึง95 94เปิดบอล95นี่อยากได้นะผม เฮนันเดสครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่89นะตำแหน่งกองหลังนะครับผมคนนี้ โดดเด่นเลยคือมีความเร็วตัดบอลได้เกมรับนะผมส่งบอลพอได้นะผม กระโดด96เกมรับ95นะผม นะ aggression 97ส่งสั้นดีอยู่นะสำหรับเฮนันเดสนะผมลูคัสเฮนันเดส เดวิดครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่85บอลดำตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับผม เบอร์ตันอยู่ที่95โดดเด่นแล้วคือ speed ความเร็วแล้วก็การครองบอลนะผม นะฮะการครองบอลการเลี้ยงบอลเนี่ย95นะครับผม นะฮะแล้วก็มีความเร็ว99 speed ต้น99จี๊ดจ๊าดนะครับผมคนนี้ นะโอเคครับผมก็หมดแล้วนะสำหรับไบเยิร์นมิวนิก ต่อไปเรามาดูของเลเวอร์คูเซ่นนะครับผม นะคนแรกเลยก็คือ ฮาราเดสกี้ครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่89บอลดำตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับคนนี้ โอ้โห ก็นะผม อาราริโอครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่89บอลดำตำแหน่งกองหน้าครับผมค่าพลัง เวลตันเนี่ย94เริ่มต้นอยู่ที่89เวลตันอยู่94นะผมจบสกอร์95เยอะนะ จบสกอร์ครับผมคนนี้ฮะแล้วก็ส่งบอลได้ครองบอลมีความเร็ว นะผม คนนี้ จบสกอร์95ไม่น้อยไม่น้อยเยอะอยู่ โอเคเลย นะผม โจนาธานทานะครับค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่89บอลดำตำแหน่งกองหลังนะฮะเวอร์ตันอยู่ที่96นะคนนี้ ได้เลยเนี่ย96ตัดบอลดีเกมรับมีความเร็วนะผมส่งบอลพอได้นะฮะ โอ้โหโหม่ง96ครับผม ทำเกมรับ96นะฮะ การเข้าปะทะ96ครับผมนะฮะ คนนี้จัดแบบ stamina 95นะผมการทรงตัว99โหดนะ โหดนะเนี่ยคนเนี้ย โหดนะ ไม่น่าเกลียดนะโหดนะ นะผม คนต่อไป เบนเดอร์ครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่88บอลดำตำแหน่งกองหลังนะฮะโดยตันอยู่ที่94นะครับผมคนนี้โดดเด่นเลยก็คือการตัดบอลการเล่นเกมรับนะครับผม นะ ball winning อยู่96นะ stamina 95นะผม ก็คืออัตราชนะประมาณ 95% นะฮะ คายฮาเวดครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่88บอลดำฮะ วิลตันอยู่ที่97 97ตำแหน่ง AMF พอๆกับเดบรอยปะ เดบรอยปะคนนี้มีความเร็วครับผมครองบอลส่งบอลโอ้โห ball control 97นะผมเลี้ยงบอล96นะ เลี้ยงบอล96 speed 99ว่ะ speed ต้น91นะออกตัวไม่ดีแต่พอถ้าได้วิ่งเนี่ย99เลยนะคนนี้เปิดบอลก็โอเคอยู่นะผมคนนี้ นะ AMF นะผมจบสกอร์85ก็ได้นะ85ได้นะ เควินฟูลันครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่88บอลดำตำแหน่งกองหน้าอีกแล้วนะ <laughs> นะผมเวลตันอยู่ที่94โดดเด่นแล้วคือการจบสกอร์ส่งบอล speed ความเร็วนะผม พลังการยิง97นะฮะ จบสกอร์90พลังการยิง97โอ้โหยิงแรงนะเนี่ย <laughs> ยิงแรงนะ พวกเลี้ยงบอลครองบอลก็กลางๆนะ กลางๆอยู่ในระดับสีเขียวก็คือกลางๆนะผม กลางๆแต่จบ พลังการยิงเนี่ยนะผมสุดยอดว่ะ นะ พลังการยิงอย่างโห stamina 95ครับผมคนนี้ เบลลาราบี้ครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่87บอลดำตำแหน่ง RMF นะผม เวลตันอยู่ที่93โดดเด่นแล้วคือ speed ความเร็ว นะผมครองบอลนะฮะ speed โอ้โห99อีกแล้ว speed 99 speed ต้น99นะผม แล้วก็มีครองบอลกลางๆฮะ จบสกอร์ก็ ไม่เท่าไหร่ครับผมพลังงานยิง94เยอะนะเยอะเยอะเยอะ นะผมแต่ speed เนี่ยจัดเลยว่ะ99ว่ะ คนสุดท้ายครับผม มูซาดียาบี้ครับผมนะ มูซาดียาบี้นะผมโอเคนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่86บอลดำตำแหน่ง LWF นะฮะ เวลตันอยู่ที่96นะครับผมโดดเด่นแล้วคือ speed ความเร็วครองบอลนะฮะคนนี้โอ้โหดูดิ ball control 94นะผม เลี้ยงบอล97เลี้ยงบอลกับตัว98ก็คือติดเท้าอ่ะคนเนี้ย เลี้ยงบอลติดเท้าอ่ะนะผมจับบอลดีแน่นอนฮะ แล้วก็มี speed 99 speed ต้น ถุย speed 98 speed ต้น99ครับผม ก็คือหายอ่ะ ตำแหน่งนี้ speed มีใครบ้างวะ ก็น่าจะเร็วนะคนเนี้ยน่าจะจี๊ดเลยแหละนะผม speed 99เลยนะตำแหน่ง LWF L ก็คือฝั่งซ้ายเลฟซ้ายและขวา นะแต่96อาจจะมีการครองบอลน้อยไปหน่อยจบสกอร์ก็ไม่ได้ดีอะไรนะฮะแต่ speed เนี่ยสุดยอดเลยว่ะ speed เลี้ยงบอลส่งบอลก็โอ้โห ลืมดูส่งบอลมาส่งบอลไม่ค่อยดีครับผม ส่งบอลไม่ค่อยดีฮะ82นะผมถ้าอยู่ประมาณ85เนี่ยเป็นสีเขียวอาจจะดีกว่านะอันนี้ก็ไม่ค่อยดีว่ะนะผมแต่เรื่องการครองบอล speed เนี่ยโอเคเลยผมคนนี้นะโอเคอันนี้ก็คือ2ทีม feature ที่จะมาใน วันจันทร์นี้นะครับผมนะก็จะเป็นบาเยิร์นแล้วก็เลเวอร์คูเซ่นนะครับผม ทีมอื่นๆเนี่ยอาจจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับผมรอดูฮะรอดูของโคนามิประกาศนะ เรายึดจากเว็บหลักเป็นตัวอันนี้นะผมนะฮะ ยึดจากเว็บหลักเป็นตัวหลักก็แล้วกันนะฮะโอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมนะใครจะปั๊ม GP ก็ทักมาในเพจนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.